เหมือนจะได้กลิ่นดราม่ามาไกลๆจากคนญี่ปุ่นเลยนะครับสำหรับอนิเมะ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่ สาม ตอนที่ ห้า เป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมว่าดีมากๆเลยนะครับเป็นการเสนองานมุมภาพใหม่ๆที่เราไม่เคยได้เห็นในมหาเวทย์ผนึกมารมาก่อนและมันได้ถูกจับมายัดไว้ในตอนนี้ครับแต่ถึงอย่างนั้นแล้วครับด้วยคำที่ว่ามันดีจนเกินไปบางครั้งมันก็ทำให้คนบางกลุ่มที่รู้สึกว่ากูอยากดูแบบในเวอร์ชั่นทีวีอนิเมะซีรีส์มากกว่าไม่ได้อยากดูเหมือนในเวอร์ชั่นโรงภาพยนตร์มากขนาดนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่พอใจก็เป็นได้นะครับแต่ตรงนี้ก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเมื่อความชอบของคนเรามันไม่ตรงกันการจะเห็นต่างกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นการอวยเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นงานแบบนี้ในตัวอนิเมะสักเท่าไหร่ปกติเนี่ยตามที่เคยพูดในทุกตอนครับจะเห็นผลงานแบบเนี้ยในอนิเมะฉายแบบโรงภาพยนตร์เท่านั้นก็ไม่คิดว่าเทคนิคแบบนี้จะมาใส่ในเวอร์ชันทีวีอนิเมะซีรีส์นะครับเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยอยากเตือนเพื่อนไว้หน่อยว่ามันอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า เอ็น เอฟ Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ เอ็น เอฟ Streaming สิครับเอาจากฉากแรกก่อนเลยนะครับจะเป็นฉากที่ถูกตัดออกในตอนที่แล้วครับในอนิเมะปะทะมังงะซีซั่นที่ สาม ตอนที่ สี่ ของเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารเนี่ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นฉากของผอ.ยากะมาก่อนแล้วค่อยเป็นฉากที่ตัวมากิไปทำการกวาดล้างตระกูลเซนอิงนะครับก็คือผู้อำนวยการยากะเนี่ยได้ถูกผู้อำนวยการกาคุอันจิทำการจัดการไปใช่ไหมครับสาเหตุก็มาจากที่ว่าทางฝั่งของผู้อำนวยการยากะเนี่ยไม่ยอมบอกวิธีสร้างจูไกแบบพวกแพนด้ามานะครับเพราะว่าจูไกปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องอาศัยพลังเวทของตัวผู้ใช้คุณไสยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกจูไกพิเศษอย่างแพนด้าเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ด้วยพลังเวทของตัวเองก็คือสามารถฟื้นฟูพลังเวทให้กับตัวเองและก็แบบมีชีวิตเคลื่อนไหวได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นถ้าเมื่อถามว่ามันน่ากลัวยังไงมันน่ากลัวตรงนี้นี่แหละครับการที่มันอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากกองทัพหุ่นเชิดเลยแม้แต่น้อยเพราะงั้นความสามารถเนี้ยของตัวผู้อำนวยการยากาเนี่ยทำให้พวกเบื้องบนนะครับรู้สึกหวาดกลัวก็เลยอยากจะรู้วิธีการสร้างคือถ้าผู้อำนวยการยากะยอมบอกเนี่ยก็จะถูกปล่อยตัวไปแต่โดยดีแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยเหมือนมีการบอกไว้ด้วยนะครับว่าทางฝั่งเบื้องบนเนี่ยเหมือนตีผู้อำนวยการยากะว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษไปแล้วก็คือมียศเทียบเท่ากับผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษสี่คนก่อนหน้านี้ก็คือตัวเกโทโกโจยูตะแล้วก็เจยูกินะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าถามว่าใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่เลยครับเพราะอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นจากสิ่งที่ผู้อำนวยการยากะได้บอกกับผู้อำนวยการกาคุจิก่อนตัวเองจะตายเนาะว่าวิธีการจะสร้างจูไกแบบแพนด้าขึ้นมาได้เนี่ยก็คือต้องใช้ดวงจิตสามดวงจิตให้มันเฝ้ามองกันเองก็ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับกว่าที่มันเนี่ยจะสามารถเริ่มสะสมพลังเวทแล้วแบบตื่นรู้ขึ้นมามีความนึกคิดอะไรเป็นของตัวเองได้แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่อาศัยพลังเวทของตัวผู้ใช้คุณไสยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือสามดวงจิตนั้นเนี่ยมันต้องมีความเข้ากันได้ด้วยจะใช้สองก็ไม่ได้เนาะมันต้องใช้สามเพราะงั้นผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วผู้อำนวยการยากะถามว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับถ้าถามว่าทำไมหนึ่งเลยครับตามที่บอกมันพูดไว้ชัดเจนเลยว่าดวงจิตเนี่ยต้องมีความเข้ากันได้ซึ่งดวงจิตทั้งสามดวงที่จะเข้ากันได้มันไม่ได้หาง่ายๆครับข้อที่สองครับการจะฟูมฟักจูไกตัวหนึ่งให้สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองมีจิตนึกคิดมีพลังเวทด้วยตัวเองเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆสามเดือนคือการหาดวงจิตสามอันเนี่ยก็ยากแล้วและยังต้องใช้เวลาในการฟูมฟักอีกเพราะงั้นผมเลยบอกไงครับว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยการที่ผู้อำนวยการยากะสามารถสร้างแพนด้าขึ้นมาได้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็สามารถพูดแบบนั้นได้ครับทีนี้เพื่อนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วจูไกตัวอื่นล่ะยกตัวอย่างเช่นที่มีดวงจิตลูกของน้องสาวของคุซาคาเบะอยู่เนี่ยอันนั้นนะครับมันนับเป็นจูไกหนึ่งดวงจิตเท่านั้นและที่สำคัญถ้าเพื่อนฟังจากคำพูดของผอ.ยากะดีๆอ่ะผอ.ยากะบอกไว้ใช่ไหมครับว่าอาณาเขตแถวนี้เนี่ยเทนเกนเป็นคนดูแลเพราะงั้นพลังเวทเนี่ยก็สามารถใช้ของเทนเกนได้เลยเพราะงั้นหมายความว่าถ้าเกิดตัวเขาไม่อยู่เนี่ยพวกทางด้านทาเครุหรือจูไกที่ถูกสร้างขึ้นมาไว้ตรงบริเวณเทนเกนตรงนั้นนะครับก็ยังสามารถอยู่ต่อได้แต่ถ้าเกิดเทนเกนไม่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องนึงเหมือนกันเพราะงั้นจากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ถ้าถามว่าผู้อำนวยการยากะเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษได้ไหมถ้าอ้างอิงตามความสามารถคำตอบคือไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าอ้างอิงตามเรื่องยศภายในเรื่องก็คือไอ้พวกเบื้องบนอ่ะมันตีผู้อำนวยการยากะเป็นระดับพิเศษไปแล้วเพราะแม่งหลอนกันไปเองแค่นั้นเองครับจุดต่อมานะครับที่คิดว่าทำดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกตากว่าในเวอร์ชันมังงะเรียกว่าฉากเหมือนเดิมแต่ทีมงานโคตรเก่งดีไซน์ออกมาจนแม่งดูไม่เหมือนเดิมคือถ้าแบบไม่ได้เปรียบเทียบภาพจริงๆในเวอร์ชันมังงะเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนฉากไปเลยนั่นคือฉากต่อสู้ของตัวยูจิกับแพนด้านั่นเองครับสถานที่ต่อสู้เนี่ยถ้าอ้างอิงตามตัวภาพมังงะก็น่าจะเป็นตัวโรงจอดรถถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเพราะเห็นว่าตามเสาเนี่ยมันมันมีตัวอักษรมีตัวเลขอยู่ครับซึ่งในตัวอนิเมะก็คล้ายกันแต่ว่าพอมันมีการปรับมุมกล้องและ mood and tone เนี่ยมันก็เลยดูเปลี่ยนไปนะครับและฉากต่อสู้ของยูจิกับแพนด้าเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแบบดีมากๆเลยนะครับชอบมากฉากหลายๆอย่างเนี่ยถูกเพิ่มเติมครับกระบวนท่าการต่อสู้บางอย่างก็ไม่มีในเวอร์ชันมังงะเหมือนกันนะครับอันนี้ขอชื่นชมทีมงานเลยครับแล้วถ้าใครสังเกตนะครับฉากที่ตัวแพนด้าคุยกับตัวเมงุมิเนี่ยจะมีการย้ำเรื่องคิระระด้วยใช่ไหมครับว่าคิระระนั้นเป็นตัวละครผู้ชายและถ้าเกิดคนที่ข้ามดูคลิปตัวแกะตัวอย่างของช่องผมไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าเสียงคิระระที่ดูหวานขนาดนั้นตอนพูดกับรุ่นพี่ฮาคาริเนี่ยจริงๆแล้วคนพากย์คือผู้ชายนะครับเป็นไงครับเป็นผู้ชายที่เสียงเหมือนผู้หญิงมากเลยปะตอนแรกผมคิดว่าเขาอ่ะเอานักพากย์ผู้หญิงมาพากย์ด้วยซ้ำนะคือถ้าเป็นแบบนั้นถ้าถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันอาจจะขัด mood กับตัวคิระระที่เป็นตัวละครผู้ชายไปหน่อยไงแต่พอเห็นว่าทางทีมงานเนี่ยโอ้โหทำการแบบคัดนักพากย์มาอย่างดีนะแม่งต้องปรบมือให้จริงนะครับตอนแรกที่ฟังผมแบบเฮ้ยเอาผู้หญิงมาวะใช่วะพอไปอ่านรายชื่อนักพากย์เชี่ยผู้ชายเหรอวะเนี่ยแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการข้ามบางฉากนะครับแต่เข้าใจได้ครับว่าตั้งใจเอาไปใส่เต็มๆเพราะมันอาจจะยืดเยื้อและไม่จบในตอนนี้ไงนั่นคือฉากต่อสู้ของเมงุมิคิระแล้วก็แพนด้านั่นเองครับฉากนี้เนี่ยถูกตัดออกไปเลยนะครับซึ่งฉากนี้จริงๆมันจะไปสอดคล้องกับตอนจบของตอนเหมือนกันเว้ยซึ่งก่อนจะไปพูดถึงฉากจบที่มันเป็นฉากที่ดีมากๆที่ผมชอบนะครับที่มันเป็นเทคนิคพิเศษที่ไม่คิดเลยว่าจะเห็นในเวอร์ชันทีวีอนิเมะซีรีส์เนี่ยขอพูดจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่เพื่อนอาจจะมองข้ามกันไปหน่อยก็แล้วกันครับจริงๆตัวอาจารย์เกเกะเคยให้ข้อมูลมาในฉบับ fan book ครับว่าตัวละครที่ชื่อว่าฮาคาริเนี่ยไม่เคยเรียนซ้ำชั้นมาก่อนดอกจันแบบตัวใหญ่เลยนะครับว่าไม่เคยซ้ำชั้น แต่เพื่อนดูเนื้อหากันดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่มีการพูดว่าฮาคาริเนี่ยเคยซ้ำชั้นครับสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะตัวอาจารย์เกเกะครับอยากวาดตัวละครหน้าแก่ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดอาจารย์เกเกะเนี่ยอยากให้รุ่นพี่ฮาคาริหน้าตาดูแก่ดูขึงขังดูเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนนักเลงที่หน้าตาดูน่าเกรงขามอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ประเด็นน่ะตัวเองดันใส่ข้อมูลไปแล้วว่าไม่เคยเรียนซ้ำชั้นมาก่อนเพราะงั้นอาจารย์เกเกะเนี่ยก็เลยเขียนบอกไว้ในฉบับรวมเล่มครับว่าข้อมูลในส่วนนั้นอ่ะขอให้ตีต่างไปว่าไม่เคยซ้ำชั้นในช่วงหนึ่งแล้วกันแต่อีกช่วงหนึ่งเนี่ยเคยไปซ้ำชั้นแทนอะไรประมาณนี้กลายว่ารุ่นพี่ฮาคาริกูเนี่ยก็เหมือนเป็นเด็กโข่งอะไรประมาณนั้นครับทีนี้ก็มาถึงฉากสุดท้ายนะครับจะเป็นฉากที่ตัวฮาคาริเนี่ยพูดคุยกับยูจิสาเหตุที่ผมชื่นชอบฉากนี้เนี่ยเพราะว่าฉากเนี้ยครับใช้เทคนิคที่มีชื่อว่า rotoscope พอพูดแบบเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าทุกคนสังเกตกันดีๆการเคลื่อนไหวของตัวฮาคาริกับยูจิเนี่ยมันค่อนข้างดูสมจริงแบบประมาณว่าเหมือนสองตัวละครนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆถูกไหมครับสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันใช้เทคนิคนี้ไงฮะคือ rotoscope เนี่ยให้เข้าใจง่ายๆนะครับมันคือการวาดทับจากคนจริงๆหมายความว่าไอ้ฉากที่ฮาคาริคุยกับยูจิเนี่ยมันคือฉาก long take ที่มีการถ่ายทำจากตัวละครสองคนไม่ใช่ตัวละครขออภัยครับใช้คำพูดผิดจากคนสองคนเนี่ยพูดคุยกันจริงๆทำท่าทางแบบนั้นจริงๆแล้วทีนี้เนี่ยทางทีมงานก็เอาวิดีโอตัว long take ตัวนั้นนะครับมาทำการวาดฮาคาริและก็วาดยูจิทับลงไปจากตัวต้นแบบที่เป็นคนจริงๆอีกทีหนึ่งเพราะงั้นเราเลยจะเห็นว่าฉากการพูดคุยยาวๆที่เป็นฉาก long take ของสองตัวละครนี้เนี่ยมันดูสมจริงมากๆเพราะมันถูกทำมาจากคนจริงๆนั่นเองครับและเนี่ยแหละครับมันเลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูได้เห็นการถ่ายทำแบบนี้ในเวอร์ชันทีวีอนิเมะซีรีส์จริงๆเหรอวะเนี่ยเพราะการถ่ายทำแบบนี้มันค่อนข้างกินเวลาแล้วมันก็ใช้ความยุ่งยากในระดับหนึ่งด้วยนะครับในการถ่ายทำก็เลยไม่คิดว่าแบบเฮ้ยทางแมปป้าแม่งเล่นขนาดนี้เลยเหรอถ้าบอกว่าในปีนี้มหาเวทย์ผนึกมารนับว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของแมปป้าเนี่ยผมกล้าพูดแบบนั้นได้เลยนะครับเพราะผ่านมาห้าตอนแล้วคุณภาพเนี่ยแม่งดีทุกตอนไม่มีตกเลยคือถึงแม้ในตอนเนี้ยมันจะเน้นฉากพูดคุยเยอะหรืออย่างในตอนที่สามที่เป็นตอนเทนเกนอธิบายเรื่องกฎโจโดล้างบางมันจะพูดคุยเยอะจริงแต่เราจะเห็นครับว่าทางทีมงานเนี่ยพยายามหาลูกเล่นอะไรใหม่ๆมันทำให้คนดูอ่ะไม่รู้สึกเบื่อกับฉากคุยเลยแม้แต่น้อยคือปัญหาของคนดูอย่างเดียวในตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาเบื่อฉากคุยนะครับแต่แค่อาจจะดูไม่รู้เรื่องเนื่องจากบางฉากเนี่ยกฎหรือรายละเอียดมันเยอะแค่นั้นเองครับแต่ที่เหลือโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีและการที่ทำออกมาได้ดีแบบนี้เนี่ยแม่งทำให้ผมได้กลิ่นตุ่ๆเลยครับดีไม่ดีเดี๋ยวทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยออกมาเล่นต่อแบบเฮ้ยทำคุณภาพดีเกินราคาอีกแล้วทำให้เหมือนทีวีอนิเมะซีรีส์หน่อยว่าไม่ได้อยากดูเวอร์ชันโรงภาพยนตร์ด้วยและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขรวมไปถึงอธิบายฉากต่างๆเพิ่มเติมในอนิเมะ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สามตอนที่ห้าครับผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาว่าเพื่อนๆได้ดูตอนนี้ไปแล้วคิดเห็นไงบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจ้านี่